จะละหมาดอีดที่บ้านได้หรือไม่ เพราะว่าไม่มีที่ละหมาด
ไหนไอเหตุไอผลอะไรเมื่อกี้หมดแล้วไงเนี่ย
หมดแล้วครับ เพราะว่าตั้งจะก่อน4 ชั่วโมงหรือจะหลัง20 ชั่วโมง
จะก่อนจะหลัง
อันไหนมันจะซอ
ก่อนจะหลังวันเดียวกันไหมนะ ถ้าก่อนไม่ซอหลังก็ไม่ซอ เพราะงั้นก็ต้องพอเขาเริ่มสตาร์ทวุกูฟ เราเพิ่งจะเริ่มสตาร์ทบวชจะเป็นเที่ยงวันเราเพิ่งจะเริ่มบวช หรือพอเขาเลิกวุกูฟไปแล้วเนี่ยจะตอนกลางคืนเราก็เพิ่งเริ่มบวชไง
คือเขาจะบอกอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่
ถ้าจะเอาในคำถามที่เขาพูดมาเลยนะ คือเขาจะบอกว่าบวชวันศุกร์ จะใช้ได้นะเพราะก่อน4 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดบวชวันเสาร์เนี่ยเราช้ากว่าเขา20 ชั่วโมง
คนละวัน
คนละวัน
คือต่างเวลาไม่ได้
ต่างเวลาไม่ได้
แต่ต่างวันซอคิดยังไงวะเฮ้ย
คิดแบบนี้ผมจะคิดให้อาจารย์ดูเพราะเขาร่างมาคือเป็นวงกลมอันนี้วงกลมเนี่ยคือโลก วงกลมคือโลกคือเขาเริ่มจากซาอุดีเพราะซาอุดีเป็นจุดเริ่มต้นของการเห็นเดือน จากแต่ก่อนนะคือไทยไปซาอุดีแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละจาก
ต่างเท่าไหร่ต่าง4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
นี่ต่างเวลา4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงตอนนี้วนกลับจากซาอุดีเนี่ย วนมากว่าจะถึงไทย20 ชั่วโมง
20 ชั่วโมงเลยทำให้ต่างวัน
ครับ ต่างวัน
เลยต้องบวชวันเสาร์
ใช่
คือต่างเวลาไม่ซอแต่ต่างวันบวชซอ
ตามเวลาไม่ต้อง
คิดได้ยังไง คิดได้ยังไง
เพราะว่าจุดเริ่มคือซาอุดีเห็น
บวชต่างเวลาวันศุกร์เหมือนกันไม่ซอ
ครับ
แต่ถ้าบวชต่างวัน
ซอเพราะเราตาม
บวชวันศุกร์กลายเป็นวันเสาร์กลายเป็นซอไป
ครับ
คิดนี่คนคิดนี่เขาคิดเก่งนะ แต่มันคิดนอกกรอบไง <laughs> มันเลยมีรูรั่วผมบอกแล้วเหตุผลมันย่อมล้างด้วยเหตุผล
ครับ
แล้วก็พี่น้องอย่าเอาเหตุผลอย่างนี้มาถามเลยมันไม่ไหวจะแจงหรอกเพราะว่า
ครับ
มันเยอะแยะ ให้พี่น้องไปยึดคำสอนของศาสนาเนี่ยแล้วไม่ต้องกังวลกับเหตุผลหลายร้อยเล่มเกวียนที่จะมาง้าง เพราะว่า เหตุผลล้างเหตุผลแต่เหตุผลไม่สามารถไปล้างกุรอานและหะดีษได้
หลักการได้ครับ ทีนี้พอมันก็เลยเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเข้า หรือการกำหนดวันวุกุฟนี่ที่แตกต่างกันพี่น้องในละแวกนั้นก็
ไม่พูดผิด
ครับ
เป็นเหตุผลที่ทำให้กำหนดวันวุกูฟต่างกันผิด
ครับ กำหนดอะไรหรอ
แสดงว่
วันที่9ต่างกัน
าวุกูฟมีหลายที่สิก็เลยวุกูฟใครวุกูฟมันทำให้วุกูฟต่างกันนี่พูดผิดนะ
ครับ พ่อ
เดี๋ยวขอมาอัปเดตแย้งตรงๆซึ่งหน้าเลย
ครับ ผมว่าขอมาพ่อเขาบอกว่าไอ้วันวุกุฟเนี่ยก็คือวันที่9เสมอไป จะมีวุกุฟหรือไม่มีวุกุฟก็คือวันที่9
วันวุกูฟวันที่9เสมอไป
ครับ
จะมีวันวุกูฟไม่มีวันวุกูฟก็ต้องแปลว่าวันที่9นี้เรียกวันวุกูฟด้วยไง
ก็คือวันที่ 9
ที่ไม่มีวุกูฟ
ที่เขาว่าจะมีหรือไม่มีก็คือเรียกวันที่9
เรียก นั่น เขาไม่ได้พูดเรื่องอะไรก็พูดเรื่องวันอารอฟะห์
ครับ
ที่เมื่อคืนแจ้งให้ฟังแล้วว่าอารอฟะห์อย่างไรถึงจะเรียกว่าอารอฟะห์ ใช่ไหม
ครับ
ว่าอารอฟะห์คือวันที่9ที่มีการวุกูฟที่ทุ่งอารอฟะห์แต่ถ้าเป็น9ที่ไม่มีการวุกูฟไม่เรียกวันอารอฟะห์
ที่ไม่มีวุกูฟครับ ไม่ได้วันอาราฟะห์ ครับ
ก็สองมุมมองของนักวิชาการอันไหนมีน้ำหนักหลักฐานอ้างอิงตัวบทหลักฐานเมื่อคืนแจ้งให้ฟังแล้ว
ครับผมก็จึงเลยมีปัญหาว่ามีทั้งอีดวันเสาร์และก็อีดวันอาทิตย์แต่พี่น้องที่ถามมาคือเขา
คือเราไม่ได้ว่าอะไรนะใครจะอีดวันเสาร์ใครจะอีดวันอาทิตย์เราไม่ได้ว่าอะไรนะ
ครับ ครับ
คือเรา แจงให้ฟังเอาตัวบทหลักฐานเป็นยังไง
พี่น้อง รายละเอียดครับผม
เอาเหตุผลมันถูกมันผิดเป็นยังไง แต่พี่น้องจะเอาวันไหนเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์
ก็เรื่องของพี่น้อง
ไปบังคับใคร
แล้วที่พี่น้องเขาบอกว่า เขาไม่มีที่ละหมาดจะละหมาดที่บ้านได้ไหมเพราะว่าระแวกบ้านเขาละหมาดวันอาทิตย์หมดเลยแต่ใจเขาจะเกณฑ์คืออีดเนี่ยคือวันเสาร์ วันที่ 4
วันเสาร์ เราถามละหมาดที่บ้านได้ไหมถ้าเราตอบได้นะต่างคนต่างละหมาดที่บ้านกันหมดเลยแล้วยุ่งเลยนะ
ครับ
ถามว่าเหตุอะไร ด้วยเหตุเพราะอะไร
ไม่มีที่ละหมาด
คือ เราอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะตอบคำถามนี้แต่เราต้อง พิจารณาก่อนว่าที่เขาจะละหมาดอีดที่บ้านเนี่ยอันเนื่องมาจากอะไร
ครับ
อ้าวถ้าสมมุติว่า เมื่อปีก่อนเนี่ยที่น้ำมันท่วมใช่ไหมเพราะในบางที่เนี่ยต้องลอยคอกันเลยไปไหนไม่ได้บางที่เนี่ยอยู่บนหลังคา
ครับ ไม่มีที่ ครับ
หรือบางที่เนี่ยเอาไม้กระดานพาดเรียงในบ้านที่ติดกันเนี่ยก็ได้ 4 ซา
ครับ
5 บ้าน อย่างนี้ว่าเฮ้ยมันไปไหนไม่ได้อย่างนี้นะในกรณีนี้อ้าวได้เวลาละหมาดอีดก็มารวมกันได้4
ครับ
ซา 5 บ้านแล้วเพราะว่า
ก็ทำไป
มันสัญจรไม่ได้ไปไหนมาไหนไม่ได้คือถ้าในกรณีมีเหตุเอาอย่างนี้แล้วก็เอาเหตุแต่ละเหตุเอามาวางที่มันเรื่องอะไร
ครับ
ว่างั้นผมนึกบอกว่าเรา
ต้องดูเหตุก่อน
ไม่รีบร้อนตอบ
ครับ
มันด้วยเหตุอะไร
ก็ไม่มีที่ละหมาดเขาวงเล็บมาว่าไม่มีที่ละหมาด
เอาพื้นฐานอย่างนี้ พื้นฐานศาสนาเนี่ยเรื่องของละหมาดอีดเนี่ยมันเป็นสุนนะห์
ครับ
เป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์ไม่ใช่เป็นวาญิบนะ
ครับ เกือบ
เกือบน้องวาญิบ
ครับ
จริงอยู่อาจจะมีนักวิชาการบางคนก็คือบางคนเท่านั้น
ครับ
ที่บอกว่าละหมาดอีดเนี่ยมันเป็นวาญิบ
จำเป็น
มันเป็นวาญิบแต่ว่าปรากฏว่า ยุมฮุรนักวิชาการโดยส่วนใหญ่บอกเป็นวาญิบได้ยังไงอ่ะ หรือถ้ามันเป็นฟัรดูด้วยอ่ะฟัรดูในวันอีดมันก็จะมี6เวลาสิ
ครับ ไม่ใช่ห้าละ
เพราะว่าโดยปกติในฟัรดูวันกับคืนหนึ่งมันมีเท่าไหร่
ห้าเวลา
มี5เวลาเพราะถ้าเอาวันอีดนับเป็นฟัรดูด้วยแปลว่าซุโบฮ์1ละหมาดอีด 2ละหมาดบ่าย3อาซัด4มักริบ5อิชา6 แปลว่าในวันอีดก็
ครับ ก็เป็นหก อีก ครับ มีหกเวลา
มี6เวลาสิ
ครับ
<coughs> แต่ว่า ซอฮาบะห์ที่ไปถามท่านนบีเนี่ย ถามว่า อะไรอิสลามที่ฉันจะต้องปฏิบัตินบีก็ตอบ1 2 3ในเรื่องของการละหมาดนบีบอกว่าคอมสุสลาวาตฟิลเยามิวัลไลละ
ครับ
ก็คือละหมาด5เวลาในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็ถามนบีอีกฮัลอะลัยยะฆอยรูฮุนนะ มี ละหมาดอะไรที่มันเป็นฟัรดูแก่ฉันนอกจาก5เวลานี้อีกไหมนบีบอกละ
ไม่มี
อิลลาอันตะตะวะนอกจากละหมาดที่สมัครใจทำ
สุนัต ครับ
ละหมาดซุนนะห์แต่ไอ้ฟัรดูน่ะมันมีแค่นี้แหละมีแค่5เวลาเพราะงั้นละหมาดอีดมันไม่ได้อยู่ในฮุกกลม
ของฟัรดูของวาญิบ
ที่จะต้องเป็นฟัรดูเพราะงั้นฮุกกลมของมันก็คือซุนนะห์มุอักกะดะห์
มุอักกะดะครับ
ซุนนะห์มุอักกะดะห์แปลว่าถ้าไม่ทำก็ไม่ได้บาปนะแต่ว่าสนับสนุน
ครับ ให้ปฏิบัติ
อย่างแรง
ครับผม
สนับสนุนอย่างแรง ตอนนี้ พอเรื่องของการละหมาดอีดเนี่ยมันเป็นซุนนะห์มันก็มี รูปแบบและวิธีการปฏิบัติจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในยุคของท่านนบีเนี่ยนบีจะให้ บรรดาซอฮาบะห์ออกไปรวมตัวกันที่มุศอลลา
ครับ
ที่มุศอลลา มุศอลลาของท่านนบีก็คืออยู่ทางด้านประตูเมืองทางด้านทิศตะวันตก ทางด้านทิศตะวันออกบาบุชกียะห์
ครับ ก็คือตรงนั้นไม่มีต้นไม้เลยใช่ไหม
เป็นสถานที่คือ
ที่จัดเตรียมไว้ละหมาดอีด
มุศอลลาเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะไปเข้าใจบาง
ละหมาดกลางแจ้ง
คือพวกเรามาแปลภาษาว่าเป็นที่โล่ง
ครับ
พอเป็นที่โล่งนี่ก็เลยบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นที่โล่งนี่เต็นท์ต้องไม่มี
ต้นไม้ต้องไม่มีครับ
ต้นไม้ต้องไม่มีอย่างอื่นต้องไม่มีต้องเป็นที่โล่งเพราะว่ามีอยู่ปีหนึ่ง เวลาซูโบฮ์มาเราก็เห็นนี่นะเอาเลื่อยอันหนึ่งขึ้นไปเลื่อย มันไปเลื่อยกิ่งมะม่วงออกแล้วอ้าวทำอะไรกันล่ะนะ
ครับ เราละหมาดกลางแจ้ง
ไปตัด มะม่วงต้นไม้ก็ตะโล่งเลยเอ้า ก็จะละหมาดกลางแจ้งอะไรอาจารย์
เดี๋ยวมีร่ม
<laughs> เราก็เนาะ ตกลงว่า เราสอนให้เขาเข้าใจผิดหรือเขา ฟังผิดเองหรือมันอะไรยังไง
ครับ
ก็ไปเข้าใจว่าเป็นที่โล่ง
ต้องไม่มีต้นไม้ต้องไม่มีเต็นท์ต้องไม่มีรังเส้น
ต้องไม่มีต้นไม้อะไรไหม คือมุศอลลาเนี่ยมุศอลลาคือเป็นสถานที่ที่จัดเตรียมไว้สำหรับละหมาดอีด
ครับ
หรือว่าของนบีก็ใช้ละหมาด อิสติสกอละหมาดขอฝนละหมาดก็อะไรก็ไปรวมกันที่มุศอลลาที่มันไม่ใช่มัสยิด
ครับ
เห็นไหมล่ะ
ครับผม
นบีให้ออกไปรวมตัวกันที่ มุศอลลา
ครับ
บรรดามัสยิดตามเรี่ยร่ายบายทาง มัสยิดเล็กมัสยิดน้อย นู่นออกไปรวมตัวกันที่มุศอลลาแล้วนบีก็สนับสนุนอย่างแรงนะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งเด็กสาวรุ่นไม่รุ่นมีประจำเดือนไม่มีประจำเดือนนบีให้ไปให้หมด
ครับ
ไปรวมตัวกันที่มุศอลลาแต่นบีก็บอกว่ายะตะซิลุลฮุยะดุอัลมุศอลลาผู้หญิงที่มีประจำเดือนให้อยู่นอกเขตมุศอลลาที่เขาจัดละหมาดซะเพราะงั้นเราจะเห็นได้ว่าการ
จัดไว้ครับ
ละหมาดอีด ของท่านนบีและวิธีการที่นบีให้ ไว้เป็นเยี่ยงอย่างก็คือให้เป็นสถานที่ที่อะไร
ที่จัดเตรียมเอาไว้
ที่จัดเตรียมไว้สำหรับ
ละหมาดอีด
เพื่อการนี้ที่มันไม่ใช่มัสยิดนะ
ครับ จะมีต้นมะ
ถ้าในภาวะปกติโดยทั่วไปอ่ะ
ครับ
ต้องบอกภาวะปกติโดยทั่วไปมันไม่ใช่เป็น
ฤดูฝน
บ้านใครบ้านมัน
ครับ
นี่พี่น้องถามจะละหมาดอีดที่บ้านได้ไหม บอกว่าถ้าในภาวะปกติพี่น้องต้องไปที่มุศอลลา
ครับ
ที่เขาจัดเตรียมไว้อย่าละหมาดที่บ้าน งั้นถ้าละหมาดที่บ้านเดี๋ยวอาจารย์อามีนก็นำครอบครัวละหมาดที่บ้านใคร
ง่ายดีนะ
บุรฮานก็นำครอบครัวเอาละหมาดที่บ้าน
บุรฮานมีครอบครัวแล้วเหรอ
อ้าว แล้วใครไม่มีครอบครัวล่ะ
อ๋อหมายถึงพ่อแม่เขาใช่ไหม อ๋อ
ไม่รู้ว่าต้องถามเจ้าตัว เดี๋ยวพี่น้องไม่รู้ว่าบุรฮานเป็นใครวันนี้
ก็
บุรฮานเขามานั่ง
มานั่งดูด้วยสด
ว่าจะถามสดหรือเปล่าไม่รู้
ๆครับ ก็คือถ้าเหตุการณ์ปกติต้องไปที่มุศอลลา
ไปที่มุศอลลานี่บางคนบอกว่าถ้าพูดถึงแต่มุศอลลาแล้วก็มัสยิดล่ะ
ครับ
ก็คือ ในการละหมาดอีดของท่านนบีเนี่ยตามที่มีตัวบทหะดีษรายงานไม่เคยมีสักครั้งเดียวที่นบี จะละหมาดอีดที่มัสยิด
ครับ
อาจจะมีบางคนเนี่ยอ้างหะดีษอบูฮุไรเราะห์
ครับที่ฝนตกแล้วนบีละหมาดในมัสยิด
บอกว่า ที่บอกว่าคำรายงานบอกว่าฝนมันตกนบีก็นำละหมาดอีดในมัสยิด
ครับ
ปรากฏว่าหะดีษบทนี้มันดออีฟคือไม่ใช่อบูฮุไรเราะห์ดออีฟนะ
ครับ
ว่านั่นคือซอฮาบะห์แต่ว่าในผู้รายงานในสายรายงานที่อ้างไปถึงอบูฮุไรเราะห์
ครับ
ปรากฏว่าสถานะของหะดีษบทนี้มันเป็นหะดีษดออีฟ
ครับ
คือไม่มีหะดีษซอฮีฮ์สักบทหนึ่งที่ยืนยันว่านบีละหมาดอีด
มัสยิด
ในมัสยิด
ครับ
นบีจะออกไป
ที่มุศอลลา
ที่มุศอลลาบรรดาซอฮาบะห์ก็ออกไปรวมตัวกันที่
ครับ มุศอลลา
มุศอลลาสถานที่ที่จัดเตรียมไว้
ครับ
สำหรับละหมาดอีด
ครับ
ตอนนี้พอออกไปที่มุศอลลาเนี่ยเป็นอย่างนี้ พอไปถึงก็ มุศอลลาก็ตักเบรคือสุนัตของวันอีดเนี่ยคือก็ตักเบรไปแต่กันนั่นแหละแต่ก็ไปเรื่อยไปเนี่ยกว่าจะไปถึงตักเบรพอไปถึง
ครับผม ก็นั่
มุศอลลาก็
งแล้วก็ตักบีร
ไปตักเบร
ครับ
รอที่จะละหมาดโดยไม่มีสุนนะ
ครับ
ไม่มีสุนละหมาด
ตะฮิยะตุลมัสยิด
เพราะมันไม่ใช่มัสยิดอ่ะ
ครับ
<coughs> ไม่ได้มีตะฮิยะตุลมัสยิด ไม่มีละหมาดอะไรสุนนะก่อนสองรอกอัตไม่มีสุนนะกับลิยะบะดียะไม่มี
ครับ ไม่มีครับ
หรือก่อนหรือหลังก็ไม่มี คือแต่ปัญหาว่าพอเราเอาย้าย สถานที่ละหมาดอีดจากมุศอลลามาเป็นมัสยิด
ครับ
พอเราไปอ่านหะดีษนบีบอกเข้ามัสยิดอย่านั่งจนกว่าจะละหมาดสองรอกอัตอ้าวแล้วไงกันล่ะเนี่ย นะตกลงจะละหมาดหรือไม่จะไม่ละหมาดไปดูเรื่องอีดอ้าวไม่มีสุนัตก่อนไม่มีสุนัตหลังอ้าวมาดูเรื่องมัสยิดอ้าวให้ละหมาดสอง
ต้องละหมาดเคารพมัสยิดก่อน
คือ เพราะเราไปทำ
ต่างกัน
ผิ
ครับผม
ดนะ
ผิดรูปแบบ
สถานที่ไงมันก็เลยเกิดปัญหาลักลั่นว่าจะเอายังไงอะไรยังไงเพราะงั้น
ครับ ครับ
พี่น้องไม่ได้บอกเหตุของความจำเป็นมาใช่ไหมพี่น้องจะละหมาดอีดที่บ้านเนี่ย
ครับ
เพราะอะไรเพราะไม่มีสถานที่ละหมาดอ้าวสมมุติว่า <coughs> พี่น้องเพิ่งย้ายไปอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะ พอย้ายไปอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะโอ้โห ที่ทำงานหน่วยที่ทำงานส่งไปก็ไปอยู่ทำงานในตรงนั้นน่ะไม่มีมุสลิมเลย
ครับ
สมมุตินะ
ครับ
ได้เวลาอีดพอดีแล้วจะไปอีดกับใครที่ไหนแล้วเนี่ยก็มีแต่ครอบครัวเงี้ยอ้าวถ้าในกรณีอย่างนี้ ไปอย่างหนึ่ง
ก็คือต้องดูกรณีต้องดูเหตุ
เพราะมันไม่มันแต่ว่ามันยกตัวอย่างนี้มันก็ไม่ถูกอีกแล้วเพราะว่าถ้าพี่น้องไปอยู่เดียวๆอย่างนั้นแล้วพี่น้องจะละหมาดวันศุกร์ยังไงล่ะนะ จะละหมาดวันศุกร์กับใครอะนะ
ครับ
คือยังไงพี่น้องต้องดิ้นรนหาที่ละหมาด
คือ
ถ้าไม่มีที่ละหมาดพี่น้องต้องดิ้นรนหาที่ละหมาด
ครับ
นอกจากว่ามันสุดวิสัยอะนะ อะไรยังไงก็ แล้วแต่เหตุกรณี1 2 3ว่าไป
ครับ เท่านั้น ครับผมก็